And you can be my lover girl. And this feeling now. Oh wow. Can't forget.
นี่คือกระเป๋าของเขามีใบ ยี่สิบ นิ้ว แล้วก็ใบ สามสิบ เขาว่าเขาจะเริ่มจากใบใหญ่ก่อน Hi ทุกคน <laughs> อยากจะแวะมาอัปเดตนิดนึงว่าเขาได้วันบินแล้วก็คือ สิบสี่ เมษายนนี้ใช่ปะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ สาม เอ่อ เขาได้วันบิน สิบสี่ เมษายน แต่ว่าเขาเปิดเทอมวันที่ เจ็ด นี้ แสดงว่าเขาก็จะต้องแบบว่าเรียนออนไลน์ไปด้วย เก็บของไปด้วย แล้วก็ทำทุกอย่างไปด้วย <laughs> นั่นแหละ ซึ่งมันก็มีหลายอย่างมาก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 ที่เขาจะต้องทำทุกคน และชีวิตเขาก็จะวุ่นวายมาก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  แล้วแบบเทอมนี้เขาลงวิชาภาษาอังกฤษไปเยอะมาก หมายถึงยังไม่ได้ลง แต่ตั้งใจว่าจะกำลังจะลงอะนะ เออ แบบลองทำตารางคร่าวๆ แล้วก็แบบ โอ๊ย เรียนภาษาญี่ปุ่นน้อยมาก <laughs> กลับมาก็คือลืมสิ้นเลยว่ะ <laughs> อ๋อ แล้วก็เขาแบบเก็บของไปแล้วคร่าวๆ คือเก็บกระเป๋าใบใหญ่ไปแล้วอะ แบบเก็บเสื้อผ้าอะไรเงี้ย แต่ว่ายังแบบไม่ได้เก็บพวกของใช้แล้วก็อะไรอย่างอื่นมากมาย วันนี้ก็คือตั้งใจว่าจะเดี๋ยวลงทะเบียนเรียนคร่าวๆ มันจะแบบมีลงใน system ของมหาลัยก่อนใช่ปะ แล้วก็ แล้วก็ค่อยลงจริงอีกทีนึงแบบกรอกเป็นฟอร์ม Excel แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เขาจะลงใน system มหาลัยก่อน แล้วก็ อ่า จัดการ Notion อันใหม่ แบบเทอมใหม่ อะไรต่างๆ แล้วก็ว่าจะ list เอกสารที่เขาจะต้องใช้ตอนที่เขาไปถึงญี่ปุ่น อะไรต่างๆ แบบมีเรื่องมากมายที่เราจะต้องจัดการกันทุกคน แล้วก็หวังว่า หวังว่าเราจะทำทุกอย่างทัน โอ๊ย Oh my god อยู่ๆทุกอย่างก็แบบ เรียกว่าอะไรอะ เหมือน ตูมเข้ามา
Just like you. For the most part, my life is totally normal. My dad was the annoyingly handsome quarterback who married the
Think young when we met, everything seemed alright.
ก่อนอื่นก็ขอบคุณ Santa นะคะที่สนับสนุนให้เราทำคลิปในวันนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเขาก็อยากจะมาแนะนำแอปพลิเคชัน Santa ที่ใช้สำหรับเรียนโทอิคให้ทุกคนฟังกันสักนิดนึงค่ะ Santa เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ซึ่งได้รับการยอมรับระดับโลก มาประเมินและก็วิเคราะห์ผู้เรียนค่ะ ทำให้สามารถแนะนำเนื้อหาได้ตามทักษะของทุกๆคนเลย ซึ่งในแอปเนี่ยก็จะมีทั้งวิดีโอการสอน ข้อสอบรวมถึงคำศัพท์ต่างๆ ที่ใช้ในการสอบโทอิคทั้งหมดเลยค่ะ จะบอกว่าเดี๋ยวมีอะไรจะมาแจกทุกคนด้วย คือเป็นอีเวนท์ที่พิเศษมากแล้วทุกคนก็น่าจะชอบแน่นอนยังไงก็เดี๋ยวอยู่ฟังให้จบ <laughs> อยู่ฟังให้จบก่อนนะคะ โอเค เทคโนโลยี เอ ไอ ของแอป Santa นะคะ จะช่วยประเมินทักษะของผู้เรียนได้อย่างแม่นยำเลย แล้วก็ยังสามารถแนะนำเนื้อหาตามระดับของทุกคนได้แบบเรียลไทม์เลยด้วย นอกจากนี้เนาะ ทุกครั้งที่ทุกคนทำแบบทดสอบเสร็จเนี่ย ทุกคนก็จะสามารถรู้คะแนนตัวเองได้แบบเรียลไทม์เลยค่ะ ระบบจะอัพคะแนนเปรียบเทียบให้เลยว่าเมื่อเทียบกับครั้งก่อนแล้วเนี่ย เราคะแนนเพิ่มหรือว่าลดลงยังไงบ้าง โอเค เดี๋ยวเขาจะมาเปิดแอปพลิเคชันให้ทุกคนดูกัน เขาก็จะถามก่อนว่าทุกคนเคยสอบโทอิคหรือเปล่า สมมติเราตอบว่าไม่ ถึงแม้ว่าเราจะเคยสอบ อ่ะ เราจะตอบว่าไม่ <laughs> เขาก็จะถามเป้าคะแนน สมมติเราตั้งเป้าไว้ที่ แปดร้อย เกินไปปะ เกินไปปะ <laughs> ล้อเล่น ก็หลังจากที่ทุกคนโหลดแอปพลิเคชัน แล้วก็ตอบคำถามอะไรต่างๆ แบบที่เราตอบไปเมื่อกี้เสร็จเนาะ เขาก็จะมีตัวอย่างข้อสอบให้ทุกคนทดลองทำโดยใช้เวลาแค่ สาม นาทีเท่านั้นค่ะ ก็จะทำให้ทุกคนแบบว่ารู้คะแนนข้อสอบของตัวเองแบบคร่าวๆเนาะ สมมติเราลองกดเริ่ม มันก็จะขึ้นคำถามมาให้ทุกคนตอบ ทีนี้เขาจะพาทุกคนไปดูฟังก์ชันในแอปคร่าวๆกันว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ ก็หน้าตาในแอปพลิเคชันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ นี่อย่างอันแรกนี้ก็จะมีเนื้อหาการเรียนต่างๆ แยกเป็น part เลยแบบ part listening reading หรือว่าเรียนการแก้โจทย์หรืออะไรต่างๆ อันต่อมาก็จะมีหน้าคำศัพท์ค่ะ ก็มีคำศัพท์เยอะแยะมากมาย ก็จะมี part ทำข้อสอบ ก็จะสามารถทำข้อสอบอะไรต่างๆได้ ก็จะมี quiz ทบทวนด้วยค่ะ ก็สมมติว่าทุกคนแบบว่าเรียน part ไหนไปแล้วปุ๊บ มันก็จะขึ้นในหน้า quiz ทบทวนให้เนาะ คร่าวๆในแอปก็จะประมาณนี้เนาะ ก็อย่างที่ทุกคนรู้นะคะว่าคะแนนโทอิคสามารถเอาไปหางานหลังจากที่เรียนจบได้เนาะ ก็ใครที่กำลังเตรียมตัวสอบโทอิคอยู่ หรือว่าอยากจะเริ่มแต่ว่าไม่รู้จะเริ่มยังไง หรือไม่รู้จะเตรียมตัวยังไงอะไรต่างๆ ก็ลองโหลดแอป Santa มาได้ค่ะ เขาเชื่อว่าน่าจะช่วยทุกคนได้อย่างแน่นอน <laughs> ก็ที่เขาบอกไปตอนต้นเมื่อตะกี้ว่าเขามีอะไรจะแจกเนาะ พิเศษสำหรับทุกๆคนที่กำลังดูคลิปเขาอยู่ตอนนี้นะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปทำข้อสอบจำลองโทอิคกว่า หกร้อย ข้อได้ฟรีเลยค่ะ จากปกติราคาพันกว่าบาท แล้วก็หลังจากที่ทำข้อสอบเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะมีรายงานคะแนนอะไรต่างๆให้ด้วยเนาะ เดี๋ยวเขาจะแปะลิงก์ให้ที่ใต้ description box นะคะ แล้วก็แล้วก็แน่นอนว่ามาแจกทั้งทีมันก็จะต้องแบบไม่ใช่แค่นี้อะ มันต้องไม่ใช่แค่นี้ เขามีอีเวนท์ที่ใหญ่กว่านั้นมาแจกทุกคนค่ะ นั่นก็คือ ก็คือ ก็คือ กิจกรรม Santa x yellowpeach.m ค่ะ ก็เขาจะมาแจกแพ็กเกจเรียนฟรี สามสิบ วัน มูลค่า หนึ่งพัน บาทให้กับทุกคนค่ะ เย้ กิจกรรมอันนี้เนี่ยไม่มีจำกัดจำนวนคนนะคะ แต่ว่าจะจำกัดระยะเวลาที่เข้าร่วมเนาะ ก็คือหลังจากนี้ไปอีก สาม อาทิตย์ค่ะ ใครสนใจก็รีบเข้าไปลงทะเบียนในลิงก์ที่เขาจะแปะให้ใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะ จะเป็นลิงก์ Google Form ทุกคนก็เข้าไปกรอกอะไรต่างๆให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้เขาจะมาฝากไว้เท่านี้เนาะ ก็เดี๋ยวกลับเข้าไปสู่เนื้อหาของคลิปเราต่อเลย <laughs> ตัวแรก East Asian อืมอืมอืมเอ๊ะเดี๋ยวก่อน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  A แปดห้า อย่างต่อไปที่เขาจะทำก็คือ set up Notion ทุกคน อย่างที่ทุกคนน่าจะรู้ว่าเขาแบบว่าใช้ Notion ในการแบบจัดการชีวิตทั้งเรื่องงานเรื่องเรียนอะไรมาแบบสักพักแล้วอะน่าจะเป็นปีแล้วไหมนะ เออ แล้วเขาก็แบบรู้สึกว่ามัน work มาก เพราะฉะนั้นเทอมนี้เขาก็จะต้องจัดการ set up แบบวิชาใหม่ที่เรียน แล้วก็เพิ่มเติมนู่นนั่นนั่นนี่อะไรต่างๆ ถ้ามีเวลามากกว่านี้ก็อยากจะแบบว่า set up จริงจัง แต่ตอนนี้ก็ประมาณนี้ไปก่อนนะ ต่อมาเขากำลัง list เอกสารที่เขาต้องใช้หลังจากที่เขาบินถึงญี่ปุ่นแล้ว ก็จะมี e-ticket สำเนาวีซ่า วัคซีน certificate แล้วก็ผลตรวจโควิดล่วงหน้า เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนบิน ที่ต้องใช้ฟอร์มของสถานทูต ใบ คิว อาร์ code ที่เป็น questionnaire ที่ทำ แล้วก็จะมี additional questionnaire อีกอันนึงที่จะต้องปริ้นออกมาเขียน แล้วก็จะมีสัญญาอีกอันนึงที่ต้องเซ็น พวกข้อมูลเรื่องการเตรียมตัวเข้าประเทศหรืออะไรต่างๆ เขาคิดว่าเดี๋ยวเขาอาจจะมาทำเป็นคลิปแยกให้ทุกคนอีกทีนึงนะ
甘味の名店門前仲町入江に小舟がほっと一息つける入江のような落ち着く店。
สวัสดีตอนเที่ยงๆทุกคน วันนี้เขาได้ทำการตื่นมาเข้าซูมของที่มหาลัยไปเรียบร้อยแล้ว ก็กำลังจะกินข้าวเที่ยงเป็นเบอร์เกอร์แล้วก็เอ่อ hash brown ของ Burger King โอ๊ยปวดไหล่มากเออเออโอเค เดี๋ยววันนี้หลังจากกินข้าวเที่ยงเสร็จก็จะเก็บของไปญี่ปุ่นต่อ แล้วก็ทำนู่นทำนั่นทำนี่กัน โอเค คืออยากกิน hash brown มากแบบมากก็เลยต้องต้องสั่งมา เย้ทุกคนเขาจะบอกว่าเขาเก็บของเสร็จแล้วแบบเสร็จแล้วอะก็จริงๆจริงๆก็จริงๆก็ยังไม่เสร็จแบบนั้น แต่ว่าเหลือแค่เอาของที่แบบใช้อยู่ใส่ลงไปในกระเป๋าทั้งใบใหญ่แล้วก็ใบแครี่เขาจะเสร็จสิ้นแล้วก็พร้อมไป เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวจะมาโหลดเอกสารที่ใช้เรียน แล้วก็จดลิงก์เข้าซูมอะไรต่างๆเก็บไว้เพราะว่าพรุ่งนี้เขาจะเปิดเทอมแล้ว <laughs> เวลาผ่านไปไวมากแล้วเขาก็แบบโอ๊ยเขายังไม่อยากเรียน พรุ่งนี้มีเรียนตั้งแบบสามคลาสทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้เขา ให้เขาตื่นมาเรียนก่อน เอาเอาจริงๆ คือจะตื่นหรือเปล่า อืม โอเค เขารู้สึกว่าเขาพร้อมนะ แบบเขาเตรียมทุกอย่างเสร็จแล้วทำงานเคลียร์งานทั้งหมดแล้วเกือบหมด แล้วก็ พร้อมมั้ง ไม่รู้ ไม่รู้ต้องเตรียมตัวอะไรอีก แต่ว่า เข้าๆเตรียมใจก่อนนะ เขาอาบน้ำมาแล้ว แล้วก็กำลังจะ โหลดเอกสารการเรียนอะไรต่างๆ ก่อนอื่นเขาต้องสร้างโฟลเดอร์อันใหม่ เดี๋ยวกูโน้ตก่อนสินะ
Is going by, but it's just begun. And things that you knew of, you can make 'em on your own.